สวัสดีวันเสาร์นะทุกคน นี่ก็สมควรแก่เวลาที่เราเคยเวทแล้ว แต่ก่อนไปก็ต้องสนใจมีของจะมาอวดสองชิ้นวันนี้ จะเป็นใจอายไลเนอร์แต่ไว้สำหรับเขียนคิ้วเราสั่งมาเป็นสีกลาง ตกตก สินค้าน่าจะมาจากจีนนะ พวกแต่ง เป็นสีน้ำตาลเข้มนะเพราะเป็นร้านตลอด เราก็เริ่ม เราก็จะเริ่มจากหัวมันจะหลอกๆหน่อยนะเพราะเรามองกระจกไปด้วย สีเริ่มออกอะเราก็ เขาเรียกว่าเขียนตามขนคิ้วเราเลยอะ เติมหางให้มันหน่อย อีกข้างหนึ่งก็ เนี่ยลากตามเส้นด้วย เขาเคลมว่าพอเขียนเสร็จแล้วจะอารมณ์เหมือนเพิ่งสักคิ้วมาใหม่ๆ เรามาลองดูกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับมือแต่ละคนเลยนะว่าจะเขียนคิ้วออกมาเป็นตรงไหน ตรงไหนไม่เต็มเราก็เติม ตรงไหนหนาก็ลบ ยังไม่ชำนาญเลยเนี่ย ค่อยๆเขียนนะต้องใจเย็นมากๆนะ เพราะมันเลอะมันก็ค่อนข้างลบยากอยู่ ขอเติมหัวคิ้วให้เป็นธรรมชาติหน่อย ว่าขนคิ้วเราจริงๆ เป็นไง เห็นความแตกต่างก่อนหลังไหม เราอาจจะเขียนไม่สวยนะ เพราะมือใหม่อยู่ ต้องฝึกเขียนอีกเยอะ อีกตัวหนึ่ง 3 ตัวเลยสิวันนี้ ตัวนี้เป็นลิปกลอสของดัชมีเหมือนกัน แต่เรายังไม่ทา เพราะเราไปเจอตัว ลิปเขาเคลมว่า ตัวนี้ทาแล้วติดทั้งวันกินอะไรก็ไม่หลุดเลยนะ เป็นของจีนเหมือนกันนะตัวนี้ เป็นเบอร์ 01 สีออกมะเขือเทศ ส้มๆ มะเขือเทศ สีตัวนี้เขาจะเป็นอย่างนี้ เขาเคลมเลยนะ ติดได้ทั้งวัน ทาช้าครั้งเดียวไม่หลุดไม่ลอก กิจกรรมของเราก็คือนั่งดื่ม เดี๋ยวตอนดื่มทำคลิปเล่นให้ดูว่าจะหลุดหรือไม่หลุด สีจะออกส้มๆ แดงๆ นะ พอทาตัวนี้เสร็จแล้ว เราก็จะมาลงกอดของดัชมี เปลี่ยนสีตามค่า pH เหมือนเดิม เพราะเราเคยลองทาแล้วสีมันไม่ออก ก็ต้องสั่งลิปอีกตัวมาทำให้สีมันชัดขึ้น โอเค ทุกตัวทุกอย่างเดี๋ยวแปะไว้ในตะกร้าให้นะ เป็นไงบ้าง ฉ่ำไหมบ้าง โอเค บ๊ายบาย เดี๋ยวแปะตะกร้าไว้ให้นะ